สวัสดีครับ พวกเรากำลังจะไปค่ายบ้านเสรีสอร์ทจังหวัดราชบุรี ตามพวกเรามาได้เลยครับ
ด้วยงานกิจกรรมเด็กและเยาวชนกองการศึกษาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย ได้จัดโครงการนันทนาการเพื่อเยาวชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น ณ ค่ายบ้านเสรีสอร์ท จังหวัดราชบุรี โดยได้รับความอนุเคราะห์นักเรียนเข้าร่วมโครงการจากโรงเรียนสิริเบญญาลัยนั้น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีความรู้มีความซื่อสัตย์สุจริต รู้จักการเสียสละเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม และนำกิจกรรมนันทนาการไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมต่อไป
พวกเราโรงเรียนสิริเบญญาลัย ขอขอบคุณท่านนายกสังเกียรติ คงเจริญ ที่ได้เปิดโลกกว้างให้กับพวกหนู ที่สนับสนุนส่งเสริมให้พวกหนูได้มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว และสังคมครับ